มาชมองค์ที่สองนะครับ ดูเม็ดยามวลสาร หน้าอกครับหน้าอกดูมวลสารนะพระเก่า ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของพระมีแบบ จริงๆครับ ไม่ได้พระโนเนมนะครับ นี่ เรา เผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นเนื้อพระนะครับ ดูครับ สองกล้อง ธรรมดาก็เห็นนะครับ นี่เราขยายให้ดูด้วยความคมชัดพอสมควร นะไม่ได้ขยายมากนะครับขยายกำลังดี นะครับ ขยายให้ชัดกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เราเอา เท่านี้กำลังดีครับ นะครับพลิกแผ่นดินหาเลยครับพระ ที่มี ที่มาชัดเจนนะครับ ชัดเจนแบบ เหนือคำบรรยายครับ เราจะไม่ระบุ ลงลึก ว่ามาจาก ต้นตระกูลไหนนะครับ เพราะว่า ท่านไม่ต้องการเปิดเผยนะครับ เราได้พระที่แท้ถือว่าเป็นบุญแล้ว นะ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่รักและศรัทธาสมเด็จพระจารย์โตนะครับ นะ พระราคาหลักล้านนะครับแต่เรามาให้ชม มวลสาร ดู พระท่านเก็บไว้มากมายหลาย ร้อยพิมพ์นะครับ เกจิต่างๆก็มี นะครับวันนี้เราชมสมเด็จไปก่อน นะครับ ธรรมชาติต้องมี มวลสาร ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ พระที่มีมวลสารน้อยเนื้อละเอียดเราก็มีให้ชม นะครับ พระที่มีมวลสารแบบนี้ก็หาชมยากเจอน้อยมาก นะครับพระเก็บไว้ดีมาก นะ ได้ดูทุกซอกทุกมุมของพระ พระเนื้อแกร่งแบบแห้งเงาวับสวย นะครับไม่ต้อง ใช้ ความพยายาม ให้แท้เลยนะครับเพราะว่าพระนี่แท้ดูง่ายมาก ไม่ต้องเข้าข้างตัวเองด้วยนะครับ อืม คือพระแท้แท้ที่เนื้อพระนะครับ ไม่ใช่แท้เพราะลมปาก นะที่สำคัญคือพระนี่มีที่มาชัดเจนมาก นะครับไม่ใช่พระที่ว่าโนเนม นะ พระเขาเก็บไว้ดีนะครับ พระมี ความเป็นมาประวัติ ยาวนานระดับ เศรษฐีเก่านะครับ แต่เรา ไม่สามารถระบุตรงนั้นได้เพราะว่าท่านไม่ได้ต้องการให้คนรู้นะครับ ท่านเก็บไว้ในหีบบ้างในโถ สังคโลกเก่าโบราณบ้างนะครับหีบเหล็กโบราณ อ่า ขอให้ มีความสุขกับการส่องพระนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของก็นับว่าเป็นบุญนะครับ ใครยังไม่เป็นเจ้าของก็ รอต่อไปนะครับบุญและวาสนา ของคน ก็ แล้วแต่ดวงนะครับ ผมรับช่วงต่อมาเผยแพร่ เจ้าของเดิมท่านเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นอากงของท่านนะครับ ตกทอดของท่านอีก ท่านเก็บไว้ยังเงียบนะครับ นะ เศรษฐีเก่า ที่ไม่มีทายาทรับช่วงต่อ ท่านก็เลย แบ่งปันให้ เรามาได้เผยแพร่ พระมากมายหลายอย่างหลายเกจินะครับ ดู เนื้อครับ นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับสมเด็จวัดระฆัง หลายเนื้อหลายพิมพ์ที่ให้ชม ก็ มากนะครับแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายทำ อะไรมากนะครับ คนดูเป็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องระบุเนื้อระบุ พิมพ์อะไรมากเพราะว่า ทุกคนล้วนมีความรู้นะครับ ขอให้ ดูธรรมชาติของพระ มวลสาร มีให้เห็นนะครับอันนี้เป็นมวลสารที่ ระเบิด เปิดตัวแบบโจ๊กครึมเลยครับ นะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ชัดเจนด้วยมวลสารให้เห็น นะครับ มวลสารหยาบมากนะครับ โดดเด่น นะครับธรรมชาติเป็นพระที่เนื้อแกร่งเหมือนเนื้อปูนกลางใสผสม นะครับ เพราะว่าเนื้อท่านจะแกร่งนะครับ ไม่ ไม่ค่อยมีแบบ พวก มวลสารกยาหาร เช่นกล้วย ขนมข้าวต้มอะไรประมาณนั้นนะครับ จะมีบรรดา พระมวลสารด้วย มงคล แร่ธาตุจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะครับ นพเก้า มีหยกมีดินมี ผงพิเศษผงมวลสารผงวิเศษผงต่างๆให้เห็นนะครับ